ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดไว้จังไหนครับนี่ 23,000เนาะแม่สาวเนาะ แม่สาวแดงจึงคือพี่น้องแดงกว่านี้จักสิว่าอีหยังแดงอีหลีพี่น้องเนาะ 23,000พี่น้องเนาะแดงว่ามันแมงกินูนเขาเอิ้นว่าแดงแมงกินูนแข้งขาหน้าตาตนโตเบิ่งเอาพี่น้องเนาะน้ำไตกระชับตนโตดีเป็นแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องนะเบิ่งหุ่นเพิ่นสูงอยู่ประมาณ145เกือบ150 23เนาะ บ่ผิดตัว23โอ้บ่ผิดเด้พี่น้องงามเด้พี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นตาเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ขออนุญาตเบอร์โทรครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาเด้อพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะเบิ่งงัวเลี้ยงงัวงามเฮาสิเป็นจังไดคอยชมบ้านสว่างงัวงามเฮาสิพาพี่พาน้องอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะสำรวจราคางัวให้พี่น้องรับชมกันว่างัวเลี้ยงงัวงามมื้อนี้ราคาสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะวัวสายเนื้อจะเป็นยังไงคอยชมเนาะพี่น้องเนาะราคาสิแลนบ่เนาะมาชมกันผู้ใดอยากเลี้ยงงัวช่วงนี้ติดตามชมอย่างกระชั้นชิดอย่างใกล้ชิดพี่น้องเนาะเพราะว่าราคางัวมันกำลังแลน จังซี่เฮาต้องฟ้าวซื้อเนาะพี่น้องเนาะราคาวัวเลี้ยงกำลังขยับแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาชมกันว่า คู่นี้สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะมาถามเบิ่ง ของผู้ใดคือครับนี่ ของนายฮ้อยบ่แม่นบ่ครับ โอ้เพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องงัวงามเพิ่นบ่สะดวกเดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวเข้าไปทางในเนาะหลังนายฮ้อยเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะงัวงามแต่ว่าผมจะเอาพอพี่น้องรับชมกันแต่ว่าก็บ่สะดวกเอ้าเพิ่นได้ขายแล้วบ่ตัวนี้ ได้ขายแล้วบ่ครับตัวนี้
ขายแล้วขายแล้ว
โอ้ขายแล้ว จักบาทครับนี่
20,500ได้พ่อ
20,000 กับ500โอ้ 20,500 ตัวนั้นเด้
500 này Việt Nam ซื้อnày
เท่าใดตัวลูกมันเท่าใด 14,000เนาะตัวนั้น14,000ตัวนี้งามๆพี่น้อง 14,000ตัว
Việt Nam ซื้อตัวนี้ 20,500 chứ ซื้อได้
นี้ 20,500พี่น้อง คือซื้อได้ถูกแท้
ซื้อถึกอ่ะถูกอ่ะ
<laughs> คือว่าซื้อแพงกว่านี้แน่หอยเวียด
ผู้แพงตัวนี้ไม่แพง
<laughs> 20,000กับ500เพิ่นขายไปแล้วตัวนี้เหลือ14เนาะ
มีกำไรละ
ลูกมันเหลือ14เนาะพี่น้องเนาะเหลือ14สูงอยู่เด้อพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวหน่อยสูงอยู่135บวกลบเลยงามยาวอาดลาดอยู่นานาหย่นๆลูกสาวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องนั่นแม่เพิ่นแม่ยังสดๆอยู่แต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เพิ่นคือบ่ลูกไปนำซะนะ
ลูกไม่เอาละพ่อตาแพง
โอ้ เอาไทเฮาไปเลี้ยงเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ฮะ3,000ตัวน้อย3,000เอาตัวใหญ่
โอ้คันได้ 3,000 เพิ่นสิเอา ปิดตามันแหน่ปิดตามันแหน่โอ้งาม อ่ะ เพิ่นกำลังฉีดสีเพิ่นกำลังฉีดสี มันก็ย้านสีเอาอีหละใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นอ่ะ5 20,000กับ500เพิ่นเปิดไว้อันนั้น14เนาะเพิ่นจะได้เนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็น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 ลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ย่านสี ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคแล้วเรียบร้อย นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวหลายอยู่พี่น้องเนาะ บ้านเฮายังหลายอยู่เนาะพี่น้องเอ้า งัวกำลังของขากัน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่ะ นะแม่นั่น14พี่น้องเนาะ14 14,000เพิ่นเปิดไว้ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่มาขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่รู้ครับบ่รู้ของผู้ใดบ่
เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่แม่สาวหน่อยขออนุญาตครับขออนุญาตครับผม
098
098
231
231
7430
7430เนาะงัวแม่สาวหน่อย14เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะนี่แม่เพิ่นงามๆแม่เพิ่นพี่น้องมาจากพันธุกรรมดีลูกสาวก็ดีแม่ก็ท้องแล้วโอ้แม่ก็ท้องแล้วเสียดายเวียดเอาไปแล้วพี่น้องเนาะเหลือตัวนั้นเอาไปเป็นแนวนอเป็นแนวพี่น้องเนาะ
เอาแน่ลูกมัน
ทอรองได้อ่ะขอบคุณหลายๆหมันครับผม อ่ะ ตัวบักใหญ่พี่น้องเพิ่นสะดวกบ่หัวใหญ่ หัวใหญ่แม่ลูกได้ขายแต่ลูกมันเหลือแม่มัน อันนี้คือ ในตลาดนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ช่วงตลาดใกล้วายเนาะผมก็พยายามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งงัวทางพี่งัวเลี้ยง งามๆของผู้ใดเนาะงามๆพี่น้องหน้าๆย่นๆนี่ของผู้ใดแดงจึงคืองามๆตัวนี้พี่น้องเนาะ ของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้แดงคักพี่น้องเนาะแดงคักแดงแน่ซะมาแดงแต่ของผู้ใดเนาะนี่งาม แม่ลูกกันบ่นี่เนาะงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่สาวน้อยงาม แม่สาวน้อยของแม่บ่ครับ โอ้โอ้เพิ่นผูกไว้งามอยู่พี่น้องเนาะงัวงามบ่ฮู้ในหอยเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่ง
ชาร์จไหมครับ
<laughs> ภาษาในหอยเฮาคุยกัน <laughs> อันของในหอยสองตัวนี่บ่เปิดจังไดครับ เปิดจังได
เปิดไป14,000
สองตัว
สองตัว
สองตัว14,000ผู้หนึ่งแม่หนึ่งเด้พี่น้อง
หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนี่ผู้นี่แม่ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง14เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ
14,000
ก็ไร่ละ7เนาะไร่ละ7ตอนนี้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายเป็นร่วมแล้วพี่น้องเนาะเอาไปเป็นคู่ซะผู้หนึ่งแม่หนึ่ง14บ่น้อยเด้พี่น้องโครงสร้างได้เลยเพียงแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวแม่พี่น้องนี่ตัวแม่เอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสร้างกำไร ซื้อแนวนี้ไปบ่มีขาดทุนพี่น้อง เนาะ หากำไรได้เลยถ้าซื้อง่วนอ้วนไปนี่โอกาสขาดทุนมีแต่ว่าซื้อแนวนี้โอกาสขาดทุนไม่ค่อยมีเพราะมันจะอ้วนไปหน้าโอเค
ใหญ่ไปหนาใหญ่ไปหนา
โอ้ใหญ่ไปหน้าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่
09 27
09 27
69
69
77
77
81
81เอาไหมกัน
09
09
27
27
69
69
77
77
81
81เด้อพี่น้องจากน้องฮี่ร้อยเอ็ดเท่าพี่น้องผู้ใดสนใจคู่นี้14ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้ผู้หนึ่งแม่หนึ่งพี่น้องเนาะหนาเลี้ยงหนาต่อยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้ยมาเบิ่งงัวงามตัวพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดไว้จังไหนครับนี่
23,000
23,000เนาะแม่สาวเนาะ แม่สาวแดงจึงคือพี่น้องแดงกว่านี้จักสิว่าอีหยังแดงอีหลีพี่น้องเนาะ 23,000พี่น้องเนาะแดงว่ามันแมงกินูนเขาเอิ้นว่าแดงแมงกินูนแข้งขาหน้าตาตนโตเบิ่งเอาพี่น้องเนาะน้ำไตกระชับตนโตดีเป็นแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องนะเบิ่งหุ่นเพิ่นสูงอยู่ประมาณ145เกือบ150 23เนาะ เนาะ บ่ผิดตัว23โอ้บ่ผิดได้พี่น้องงามได้พี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นตาเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
984
984
0 789
0789เด้อผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเลี้ยงสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันครับผม เป็นงัวเลี้ยงสายเลี้ยงเนาะพี่น้องอันนี้แม่ลูกของเพิ่นบ่นี่แม่ลูก มาขออนุญาตแม่ลูกเพิ่นพี่น้องเนาะแม่ลูกลูกแม่งามๆเอาเพิ่นได้ขายแล้วตัวลูกมันนี่ ขายแล้วขายเบิดแล้วโอ้ตัวนี้เท่าไหร่
ใส่คู่กันนี่26,000
โอ้ 26,500เพิ่นขายไปแล้วเด้พี่น้องแม่ลูกคู่นี้ 26,500 โอเค <laughs> เวียดคือเก่าเพิ่นว่าไทยบ่สู้ดอกเพิ่นว่าอ่ะนี่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะขายไปส่วนใหญ่ขายไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่พี่น้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมกันเท่าที่นายฮ้อยเพิ่นสะดวกก็แล้วกันเนาะพี่น้องลางนายฮ้อยเพิ่นก็บ่สะดวกงามๆลางเทื่อผมก็อยากถ่ายทำอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกก็จักสิว่าจั่งใดแม่ลูกตัวนี้ของผู้ใดเนาะงามๆนี่พี่น้องเนาะสายเลี้ยงเฮา แม่ลูกของผู้ใดเนาะ ของนายฮ้อยบ่ โอ้ของเพิ่นนี่ ขออนุญาตถ่ายทำเปิดจังไดครับแม่ลูก โอ้ยเพิ่นบ่จัก เพิ่นบ่จักอ่ะบ่เป็นหยังเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้องเนาะ แม่ลูกทางพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูก เพิ่นกำลังมาต่อรอง ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมถ่ายทำ เปิดจังไดครับผม แม่ลูก
ยังบ่แม่นครับ
โอ้
มันเป็นอัน
เป็นเอื้อยน้องกัน
พี่น้อง
<laughs> เปิดจังไดตัวใหญ่นี่
อยาก35นี่นะครับ
ตัวใหญ่35เนาะตัวน้อยล่ะ
ตัวนั้น 13,700
13,700 แม่สาวตัวนี้พี่น้องแม่สาวหน่อยอยู่ 13,700 ตัวนี้ 30,000 เนาะ
30,000
7
35,000
35,000 35,000 กับ 13,700 พี่น้องตัวนี้ 13,700 เด้อ 13,700 <laughs> พี่น้องเนาะถ่ายสูง135บวกลบพี่น้องเนาะตัวนี้ใหญ่เตะเป็นเตะเก่ง <laughs> 35 35,000อันนี้ 13,700 พี่น้อง 13,700 เป็นงัวข้อสายโครงสร้างใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นจังไดมันเตะบอลบ่คือบ่หากันเอาล่ะนั่น
เบิดแล้ว
โอ้เบิดแล้วพอดี <laughs> อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับ064
064
974
974
7487
7487 35โตใหญ่เป็นสาย
ครับ
เนื้อ
สายเนื้อสายเลี้ยงได้เบิดแล้ว
สายใหญ่ได้เลยเลี้ยงได้เบิดเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้โอ้ทำแล้ว
ครับได้2 เดือนแล้ว แม่นครับ
อุ้ยพี่น้องไปเตาไปเลี้ยงตัวนี้มันใหญ่โครงสร้างได้เลยพี่น้องตัวนี้ 13,700 พี่น้องเนาะ
งัวลูก 2,000
โอ้ลูก 2,000
เขาเจ้าซื้อ80,000บุญ
โอ้แม่นมันโครงสร้างดีโอ้
ม่านมา
สุดยอดสุดยอด
บานมันบ่ได้ขุนนะมันงัวปล่อยธรรมชาติมันก็เลยบ่ทันเต็มปานใด
แต่ว่าก็โอเคอยู่ถือว่าดีอยู่35เนาะ17 5 13 700
ผู้ลางคนก็ให้ 30,000ผู้ลางคนก็ให้ไต้
โอ้
เวียดนามให้ไต้
อ้าว มันมาเด้อ ขอบคุณหลายๆเวียดนามนี่มักจะให้ไต่แหละ
ผมบ่ขายกันไต้
เนาะ
กันเลยผมขายแท้
โอเค ใหญ่เด้พี่น้องโครงสร้างใหญ่บ่ธรรมดาพี่น้อง
ไงครับ งัวราคา 80,000บาท
ราคา 80,000 แต่ก่อนเดียวนี่เหลืออยู่35เพิ่นว่าเนาะอ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคุยกับนายฮ้อยไปนำพี่น้องเนาะอ่ะ ได้ซื้อได้ขายกันดีเด้อพี่น้องเนาะโดยเฉพาะสายเนื้อนี่ขายดีสายเลี้ยงเฮา ก็มีบางเนาะพี่น้องงามๆนั่นของผู้ใดเนาะเนาะ สวยแต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องผมอยากถ่ายทำจนเพิ่นผูกไว้นี่ตัวนี้งามๆพี่น้องเนาะ เนื้อหนังโตๆดีๆมันงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ วัวงามงามมากเลยพี่น้องตัวนี้ ลูกพ่อดังแน่นอนตัวนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ เพิ่นผูกไว้พี่น้องเสียดายเสียดายเพิ่นผูกไว้งามๆอ่ะเบิ่งงัวงามซะก่อนพี่น้องเนาะถ่ายทำให้เบิ่งเดี๋ยวผมสิหาในห้อยให้ ว่าเพิ่นผูกไว้จังใดหรือมาผูกไว้งามๆจังซี่ <laughs> งัวงามมาผูกไว้ในห้อยจักหนีไปไสผู้ใดสิมาขายเนาะนี่เนาะงามพี่น้องเนาะงามอีหลีอ่ะนี่จากแบรนด์ดังเพิ่นพี่น้องเนาะค่ายหยัง บ่ชัดเจนปานใด TLY 104ตัวที่104ของผู้ใดบุญสมงามแท้นี่ อ่ะผมถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ บ่ฮู้ในห้อยเพิ่นไปไส ซาโลเล่ใหญ่ก็มีพี่น้องเนาะซาโลเล่ใหญ่เพิ่นมีตัวใหญ่ซาโลเล่เนาะอ่ะนี่ผู้น้อยเฮา ผู้น้อยเฮาเปิดจังไดครับนี่สองตัวนี้
ผู้น้อยอยากต้นละ8,000ครับ
ตัวละ8เนาะเป็น16 2ตัว16ตัวละ 8,000 อยากเด้เพิ่นว่าเพิ่นอยากซื้อๆให้ต่อรองได้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะอันนี้ตัวละ 8,000 ผู้น้อย
ผู้นี่อยาก6,000ครับ
เพิ่นอยากต่อรองเอา ผู้น้อย รอต่อใส่กันเอา เพิ่นเปิดใส่กันเพิ่นเปิดให้ต่อรอง ตัวนั้นรุดแน่
เตะลงที่ล่ะเตะลงซะเนาะ
ต่อรองเอาเพิ่นว่าต่อรองเบิ่ง16 2ตัวต่อรองเอา
ตัวนี้บ่ฮู้
นี่คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เป็นผู้น้อยเนาะพี่น้องเนาะราคาประมาณนี้นี่ <laughs> เพิ่นกำลังพิจารณาอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
089
089
720
720
6977
6977 2ตัว16เด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องสายเนื้อสายขุนเพิ่นเอามาต่อรองอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกัน พยายามสิหางัวงามให้แต่ว่ามันก็เห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นผูกไว้นะพี่น้องส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้ต้องขอโทษขออภัยนายฮ้อยเพิ่นบ่สะดวกถือว่าเพิ่นบ่สะดวกเนาะเพิ่นผูกไว้เนาะจังซี่งามอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นผูกไว้คันถามเพิ่นว่าจักของผู้ใดนะพี่น้องเนาะผมก็เลยบ่มีความสามารถที่จะเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมได้เนาะพี่น้องเนาะก็พยายามหาอยู่เนาะพี่น้องเนาะย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ อ่ะย่างมาเห็นเจนเทินเจนเทนอยู่จังซี่จักเจ้าของเพิ่นไปไสนะพี่น้องเนาะบ่ฮู้เจ้าของเพิ่นมันงามอยู่พี่น้องเนาะก็เป็นตาเลี้ยงอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะพี่น้องเนาะนี่ เจ้าของเพิ่นจะไปไสเนาะต้องหาเจ้าของเพิ่นนำ อ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวไปนำ อ่ะผมพยายามเบิ่งหาเบิ่งทางเครื่องในทางนี้ทางเครื่องในพี่น้องเนาะมาจากเครื่องในทางนี้สิมีให้ รับชมบ่เนาะพี่น้องเนาะสิมีให้พ่อได้เปิดราคาบ่คอยชมอ่ะ แม่สาวเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่นี่พี่น้องเนาะแม่สาวน้อย กำลังต่อรองกันบ่ครับ เพิ่นกำลังต่อรองกันแม่สาว น้อย
ขายตัวไหนกำไรขายรูปจะเป็นราคขายงัวข่อยได้
<laughs>
ยังได้ตัวเดียวนี่นึง
อยากได้เท่าใด เออ อีหลีบ่ห้วย มันก็พอรักขายตัว <laughs> โอ้ย 8,000 เพิ่นให้เท่าใดล่ะบาดนี้ ผู้มาให้เท่าใด 8,500 ว่าซั่นแม่สาวตัวนี้พี่น้องเนาะเป็นตาซื้อเลี้ยงนี่พี่น้องโอ้เป็นตาซื้อเลี้ยงอีหลีพี่น้องเนาะ 8,500 เพิ่นว่า โอ้ เป็นตาซื้อเลี้ยงพี่น้องเนาะเป็นตาซื้อเลี้ยง 8,500 บ่น้อยเด้พี่น้องบ่น้อยบ่แม่นแม่สาวน้อยอีหลีเด้เป็นแม่สาวน้อยทำซ้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ 8,500 เพิ่นอยากได้ อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่อ่ะนี่คือราคางัว อ่ะมันหมานเด้อพอเด้อขอบคุณหลายๆเพิ่นกำลังต่อรองกัน ให้โอกาสเพิ่นต่อรองมาอีกสายหนึ่งพี่น้องเนาะ
เมื่อก็จะไปขัดสมใส่ พ่อเขาหน่อยนะ
<laughs> มาเบิ่งบ่าวคมสันต่องัวหน่อยนะ บ่าวคมสันต่องัวหน่อย บ่าวคมสันให้เท่าใด
ผมให้ รอดหาอยู่
ให้รอดหา
เพราะว่าเห็นว่าตัวผมขายหัน
ขายไปเท่าใดขายไปเท่าใด
ขายไป 6,100
โอ้เท่านั้น อ้วนอยู่อ้วนอยู่ของเพิ่นอ้วนอยู่เขาอยากได้เท่าใดก่อน
ว่าสิเอาเพิ่นน้ำเพิ่นมองสิเอาเงินน่ะ 5,500
อ๋อ55เพิ่นอยากได้55
ผู้เจ้านี่ เขาเจ้าให้ 5,500 อยู่ข่อยผมหมดค่าขายงัวอยู่พุ่น
โอ้เลยบ่ได้ อ่ะ55พ่อวัดพ่อเวียง
เจ้าให้ 5,500
พ่อวัดพ่อเวียง
รอดบ่ได้ดอกว่า
บ่าวคมสันกำลังต่องัว
ซื้อ53 ร้อย
หน่อย
ค่าน้ำมัน200
55 55เป็นอยากได้เลยพี่น้องงัวผู้หน่อย55อ่ะ
เจ้าขึ้นรถได้บ่
ฮะ โอ้ยได้แล้วเนาะ
เอา 5,000 จะดูไปดูว่าจะเอาไป
บ่พอผมซื้อ53 ร้อยห่วย บ่ได้ขายผมซื้อว่าเขาน้อย บ่
เบิ่งการต่อรองของเพิ่นอ่ะ ตอนนั้นพี่น้องเนาะมาเบิ่ง เบิ่งหอยเวียดต่อรองงัวใหญ่พี่น้องเนาะ ตัวใหญ่พี่น้องเป็นงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะผ้ายางเป็นส่วนใหญ่แล้วมื้อนี้พี่น้องเนาะเพราะว่า มันงัวก็เริ่มเบิดไปแล้วพี่น้องเนาะงัวก็เริ่มเบิดไปแล้วอ่ะ มาเบิ่งแม่สาวตัวนี้เพิ่นเปิดไปจังไดเนาะสายสาวมุมๆพี่น้องเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่สาวมุมๆนี่ ขออนุญาตลูก
17,000ครับ
17เนาะโอ้ยมาคือสีคักเลยพี่น้องเนาะสาวลูกสาวช็อกโกแลต ป้าดพี่น้องบ่เสียชื่อพอช็อกโกแลตอีหลีพี่น้องสีใหม่ครับพี่น้องเนาะแดงจึงคือเขาเอิ้นสีซ้ำๆพี่น้องเนาะสีซ้ำๆ17เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะแม่สาวงามๆพี่น้องถ่ายต้นโตแข้งขาดีเบิดพี่น้องสวยๆสวยครับพี่น้องเนาะ17เนาะ17เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามอีหลีพี่น้องงามอีหลีผู้อ่านเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะหุ่นดีโครงสร้างใส่ได้เลยพี่น้องเนาะหน้าๆหย่นๆพี่น้องเนาะ17เพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะโอเคเลย อันแม่มันก็แม่นบ่ <laughs> หรือสีคือกันซื่อๆสีคือกันเบิ่งพี่น้องเบิ่งงัวงามงามอีหลีต้นโตให้เลยพี่น้องเลี่ยมโตสุดยอดเลยหางจับสูงเข่าตำรางัวบามันสุดยอดเลยพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรเอาน้ำเจ้า
093 ครับ
093
163
163
7147
7147เอางัวแม่สาวหน่อยไปเลี้ยงพี่น้อง17เปิดไว้เบาๆให้ต่อรองงัวงามอีหลีพี่น้อง เห็นตัวจริงแหละแหงสวยสีสันจัดจ้านเลยจากตะการพืชผลบ้านใดลูก
บ้านไม่เจริญ
ไม่เจริญเฮาเนาะไม่เจริญทางพนาเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นมาจากตะการพืชผลงามๆ17ได้พี่น้องนี่17,000งามอีหลีของเพิ่นอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง
48,500ขายรถ 48,500
งัวงามเพิ่นพี่น้องงัวบักใหญ่เพิ่นพี่น้องตัวบักใหญ่ งัวเลี้ยงใหญ่ๆ เวียดกำลังมาต่อรองเพิ่น
Tại phèn phèn
แพงไว้ก่อน
<laughs>
พอเท่าไหร่ใครป่ะ 6,000
26บ่ครับ26เพิ่นอยากได้26 <laughs> อ่ะได้แล้วบ่บ่าวคมสัน
ได้จังสี่เลย
ได้หายัง
57
5680 บาท
บุ ยบุย <laughs> อ่ะ
6,000
อยากได้6 26เพิ่นอยากได้เวียดให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่นะ
Ừ, phèn phèn nghe Việt tại á.
6,000ก็ให้มาเช่ามันว่าขาย
<laughs> โอ้โอ้ให้ฮอด6,000โอ้ ว้ายว่าไงหน่อยเถอะบาดนี้
ขายขาดทุนเยอะ
ขาดทุนเยอะ
6,000 6,000 6,000
Hút hút phần hút phần.
<laughs>
Chặt nhũ có bò rồi.
อืม
5,000 5,000เด็กว่าให้งูเยอะแล้วมันละ ให้มือเช้าเขาให้6,000อยู่บอกไม่ได้
บ่มันก็เป็นตาได้อยู่งัวต้นโตดีอยู่
ก็ได้เลยแถว
งัวดีงัวงามของเพิ่นอยู่พี่น้อง
สองมันเพียง
26เพิ่นเปิดไว้เวียด
6,000
เวียด <laughs> ตื้อขนาดได้เวียดขนาด <laughs> ให้23ว่าซั่นไปบ่รอด อ่ะแต่ว่าเพิ่นบ่หนีดอกเพิ่นมักแล้ว สุดๆอยู่นี่ล่ะ
6,000
ตัวนี้จักบาทพอนี่ โอ้ขายไปเท่าไหร่ โอ้เพิ่นขายไปแล้วตัวนี้เพิ่นว่าโอ้เพิ่นขายไปแล้วอ่ะนี่26 <laughs> เวียดต่อรองอยู่อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะ ไปหาหอยมีปิดจิบกับหอยมีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ไปปิดจิบกับหอยมี หอยมีเพิ่นเหลืออยู่เท่าใดเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อักษรดีๆนะครับพี่น้อง ถ้าได้พบเห็นจะไปหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อ
มาทักทายหอยออบหอยมี <laughs> อาจสามารถ เจตนามาสุดท้ายได้นี่มาปิดชิปกับหอยออบหอยมีเฮามาสาดีก็มา มาสามันเหลือเท่านี้แล้วเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยังเอาหอยออบก่อนหอยออบจะได้นี่ 17,500ปุ้ยแม่สาวใหญ่เด้พี่น้องแม่สาวใหญ่พุ่นน่ะท้ายสูงอยู่145บวกลบน้ำไตดีแข้งขาดี 17,500 เชื่องเชื่องหูหูขั้นหอยออบได้จับพี่น้องเนาะเลี่ยมโตดีหน้าตาสนใจดูดีเลยพี่น้อง 17,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสวยเนาะสวยดีสีสันดียืนดีเชื่องหู้รับประกันความเชื่องเบิ่งเทละเหลี่ยมโตเหลี่ยมโตจัดพี่น้องเนาะใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยเด้เบิ่งเทละพี่น้องหัวใหญ่เป็นตาเลี้ยงแห้งพี่น้องเนาะ 17,500 หอยออบ เบอร์โทรเพิ่นก็ 080-106-3200 ห้อยออบอาจสามารถเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง อ่ะรับประกันเบิดทุกอย่างรับประกันตำหนิเพิ่นคันออกจากมือเพิ่นแล้วรับรองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโทรมาต่อรองกันเพิ่นได้อ้าว 080-106-3200 โทรมาได้พี่น้องเนาะอ้าวมันมาหน่อยออบขอบคุณหลายๆครับผมมาเบิ่งหอยมีบาทนี่ พอมีแม่ลูกเปิดจังไหนพอมี
22,000 ครับ
22,000 บาทลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวใหญ่ลูกสาวงามเลยพี่น้อง 22,000 ราคานี่เกือบทอแม่เนาะเกือบทอแม่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยลูกสาวใหญ่ลูกสาวงามแล้วพี่น้อง 22,000 ราคาแดงจึงครึ่งลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นอยากโค้งจักน้อยพี่น้องเนาะแม่จักน้อยก็ขึ้นแล้วใจไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกสาวเพิ่นงาม 22,000 ของหอยมีเพิ่นพี่น้องเนาะมาปิดคลิปกับงัวแม่ลูกลูกสาวงามของหอยมีเพิ่น08
ครับ นี่อันนั้นตัวอาจารย์
08 547 573 14พอมีอาจสามารถเอาว่าเบิ่งกันบาดนี้
ครับ 0854757314ครับ
พ่อมีอาจสามารถโทรได้ตลอดเวลาบ่อยากได้โคมนี่ก็โทรมาหาเพิ่นได้ว่าหางัวงามๆให้แน่เพิ่นจัดให้ได้ตลอดอยากได้แม่ลูกงามๆก็ได้อยากได้แนวใดใดเบิดเนาะโอเคเลยหอยมีอาจสามารถขอบคุณหลายๆหมานครับผมปิดคลิปกับหอยมีพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองบ่ จักบาทของเฮา 20,000 อ๋อจะได้20,000 <laughs> ว่าสิปิดคลิปมาเห็นงัวงามเพิ่นก็ต่อให้จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย7 17อ๋อ17พี่น้อง17,000ได้อพี่น้องนี่17,000ขายได้ต่อรองได้17นี่ต่อรองได้ กำลังให้โอ้มันกำลังต่อรอง5,000อยู่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะอ่ะ <laughs> โอ้ อ่ะ17ได้นี่พี่น้องเนาะ สิได้กันอยู่บ่ กำลังสิได้กัน โอ้ โอ้กำลังตกลงกันอ่ะมันหมาเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างวัวงามเฮาอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะมื้อนี้ ช่วงสายๆเนาะพี่น้องเนาะสายจักหน่อยแล้วนะก็ มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามเฮาจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ
ตำรวจก็ไปวนบ่ขายดอก